แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลสองทีมยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังให้ความสนใจในตัวแอนโธนี โรบินสัน แบ็กซ้ายคนสำคัญของฟูแล่ม โดยรายงานจากเดอะซัน ทั้งสองทีมกำลังจับตามองนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิด เนื่องจากต่างมีปัญหาในตำแหน่งแบ็กซ้าย ในช่วงที่ผ่านมาสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของ erik ten hag ต้องเผชิญกับปัญหานักเตะแบ็กซ้ายบาดเจ็บอย่างต่อเนื่อง โดยทั้งลุคชอและไทเรลมาลาเซีย ต่างได้รับบาดเจ็บและไม่สามารถลงสนามได้ ทำให้ทีมต้องใช้งานดิโอโกดาโล ซึ่งเป็นแบ็คขวาลงเล่นในตำแหน่งแบ็คซ้ายชั่วคราว แต่มีรายงานว่าผู้บริหารของทีมปีศาจแดงกำลังมองหาตัวเลือกในตำแหน่งแบ็กซ้ายเพิ่มเติม และแอนโธนี โรบินสัน ถือเป็นเป้าหมายหลักที่พวกเขาหวังจะดึงตัวเข้ามาแก้ปัญหา ในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้ อย่างไรก็ตาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่ทีมเดียวที่สนใจในตัวโรบินสัน ลิเวอร์พูลก็เป็นอีกหนึ่งสโมสร ที่กำลังมองหาโอกาสเสริมทัพในตำแหน่งนี้เช่นกัน นับเป็นการแข่งขันในตลาดนักเตะที่น่าจับตามองสำหรับทั้งสองทีม